สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวพระเครื่องทุกคนค่ะ พี่ๆ ขาพบกันเช่นเคยกับน้องระพี อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประจำเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปค่ะพี่เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาหนึ่งองค์ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ ได้มาวันนี้หนึ่งชุด ยี่สิบ รายการ เปิดรายการละ สามร้อย บาททุกองค์ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขาปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่นะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะคะ โทรค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ค่ะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะคะพี่ๆนะ โอเคนะคะพี่ๆขา ก่อนรับชมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพีนะคะพี่ๆขาหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเช้าอ่าเก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะพี่ๆนะ เริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะคะพี่ขารายการที่หนึ่งเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขาเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขาอุดมสมพรนะคะพี่นะ เหรียญสวยๆค่ะพี่ขาเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดยังไงฝากพี่ๆโทรทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ขาโทรทักไลน์หาน้องระพีได้เลยนะพี่นะ ไปต่อรายการที่สองค่ะพี่ขารายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ขา เหรียญสวยๆค่ะพี่เหรียญพ่อเอียนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเหรียญพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ขาเขียนตรงนี้ว่าสันติบาลนะคะพี่ขา พ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ขาเหรียญสวยๆค่ะพี่เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาส่งฟรีด้วยนะพี่นะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ขา รายการที่สามค่ะพี่ขาเป็นปู่ทวดนะคะพี่ขาปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะเก่าๆเลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ขาปู่ทวดเนื้อว่านเก่าสวยเลยค่ะพี่ เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่นะ จะมีบิ่นตรงด้านล่างนี้นะคะพี่ขา ไปต่อรายการที่สี่ค่ะพี่ขาสี่จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะพี่นะ ปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะพี่นะสวยๆค่ะพี่เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา ไปต่อรายการที่ห้าค่ะพี่ขาห้าจะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่นะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาพิมพ์ขี่ไก่นะคะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่เปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาส่งฟรีด้วยนะคะพี่นะรูปภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆโทรทักไลน์นะคะพี่ขาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องระพีได้เลยนะพี่นะไปต่อรายการที่หกเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ขา สมเด็จเก่านะคะพี่นะเก่าๆนะคะมีบิ่นตรงขอบนี้นะคะพี่ขาน้องระพีแจ้งชัดเจนนะคะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่เปิดสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขารายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ขามีแตกลายงานะพี่นะ สมเด็จวัดเกตชัยโยมีแตกลายงานะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่ เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับรายการที่แปดนะคะเอ่อขออภัยค่ะสำหรับรายการที่เจ็ดนะคะพี่ขาสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่นะ ไปต่อนะคะพี่ขารายการที่แปดเป็นพระพุทโธน้อยอ่าแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ขา พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่นะ ด้านหลังนะคะพี่ขายันชัดเจนนะคะพี่ขาด้านหลังยันชัดเจนเลยนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขารายการที่เก้านะคะพี่ขาเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญสวยๆค่ะพี่ขาเก่าๆนะคะเหรียญพ่อเงินนะคะพี่ขาด้านหลังนะคะพี่นะปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่เปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่นะ ไปต่อรายการที่สิบค่ะพี่ขาสิบจะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ขา พระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ขาด้านหลังยันชัดเจนนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่ เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ ไปต่อรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา ใต้ฐานนะคะพี่ขา เขียนว่าเสาห้านะคะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินใต้ฐานเขียนว่าเสาห้านะคะพี่ขา ไปต่อรายการที่สิบสองค่ะพี่ขาสิบสองเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ขา สิบสองเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขา เก่าๆเลยค่ะพี่เก่าๆสวยๆนะคะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่ เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขารายการที่สิบสามเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขา พระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่นะเก่าๆสนิมเกาะนะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะพี่เปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่นะ ไปต่อรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ขาสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาเหรียญเก่าๆค่ะพี่เหรียญเก่าๆสวยๆนะคะพี่นะ ปู่หมุนบ้านจานวัดบ้านจานนะคะพี่ขา ปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะพี่ขา ศรีสะเกษนะพี่นะตรงนี้เขียนว่าอายุหนึ่งร้อยสามปีนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาเก่าสวยเปิดสามร้อยบาทค่ะพี่รายการที่สิบห้าเป็นพ่อฉุยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาพ่อฉุยห่วงเชื่อมปีหกห้านะคะพี่นะเก่าๆค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะพี่ขาอักขระลายยันนะคะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่เปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่นะเก่าสวยเปิดสามร้อยบาทนะคะพี่ขาไปต่อรายการที่สิบหกค่ะพี่ขาสิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่ขา ใบหน้าใบตาคมชัดเจนเลยนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่ขาเก่าๆค่ะพี่เก่าสวยเลยนะ เหรียญหลวงปู่แหวนด้านหลังเขียนว่าเจริญพรปีใหม่นะคะพี่ขา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ขาด้านหลังนะ เจริญพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่นะปู่แหวนเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขารายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักค่ะพี่ขา เหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะพี่นะเป็นเหรียญอ่า ปีหนึ่งสามนะคะพี่ขาสองพันห้าร้อยสิบสามนะคะพี่ขา เหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะพี่นะปีหนึ่งสามนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขารายการที่สิบแปดเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขา เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะสวยๆเลยค่ะพี่ขา ด้านหลังนะคะพี่นะหลวงพ่อเงิน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะพี่ขา ไปต่อรายการที่สิบเก้าค่ะพี่ขาสิบเก้าจะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์สมาธินะคะพี่ขา พระเนื้อผงพิมพ์สมาธินะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่เปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบค่ะพี่ขายี่สิบจะเป็นพระร่วงนะคะพี่ขา พระร่วงเนื้อชินนะคะพี่ขา พระร่วงเนื้อชินนะคะพี่ขา เก่าสวยค่ะพี่ เก่าสวยเปิดสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาพระร่วงเนื้อชินนะคะพี่ขาโอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบทุกยี่สิบรายการแล้วนะคะพี่ๆนะพี่ๆชอบรายการไหนนะคะพี่ขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะพี่นะโทรทักไลน์ได้เลยค่ะพี่ขาที่เบอร์นี้นะคะศูนย์เก้าเก้าค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งค่ะพี่ขาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ขาได้ที่เบอร์นี้เช่นกันนะคะศูนย์เก้าเก้าค่ะศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งนะคะพี่ๆนะ โอเคค่ะพี่ๆขา น้องระพีพูดผิด ประการใดต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่นะข้อมูลไม่ถูกต้องยังไงกับขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ๆนะสวัสดีค่ะ